3 จานก่อนทีเดียว
จริงไหมเนี่ยมันจะอ้วนเกินไปนะเธอ
ไม่ได้กินข้าว
บอกเลยไม่มีพลังในการไปบีบนวดให้ยูโร
วันนั้นพี่ย้อน วันนั้นไอ้ UBC มันเอาบางระจัน 2มา
อืม
พี่เข้าไปนั่งดู
แบบนี้คือยำที่มีแต่ผักใช่ไหม
มันจะเห็ดมันยำเห็ด
กรอบๆอ้วนๆเลยครับพี่น้อง
มันก็ไม่ได้หนี feel เดิมเท่าไหร่
อืม
หาตั้งนานอยากเล่นมากเลย
อะไร
แมว
แต่แม่งก็10 ปีแล้วนะ
อยู่ตรงไหน
เดี๋ยวอ๋อ
ปี 53ใช่ไหม
พี่อัศวีไปแล้ว อืม
เดี๋ยวห้องคนงานมัน
โอ้ย53 10 ปีใช่
เอาไปซ่อน
โหจะทุ่มหนึ่งแล้วฮะทานข้าวกันด้วยนะจ๊ะ
ภาคแรก ภาคแรก 43 มัน10 ปีอะ
อืม
จนตอนเนี้ย20 ปีแล้วพี่
และนี่คือเสียงจากเด็กวัด
เราไม่
ไม่
แข็งแรงยิ่งกว่ามึงเอาเหล็กงัด
จาก ภาคหนึ่งอะ
ตัวใหญ่อยู่บ้าน
สวัสดีคุณต้นตะวันครับผู้กำกับครับสวัสดีครับ
43ภาคสองมา
แต่เป็นตัวเมีย
53 10 ปี
53 ใช่
ใครบอกเป็นตัว
แล้วเวลานี้ 13
ผู้กำกับเขามาเบิ่งคุณต้นตะวัน
เมียเมียตัวผู้
ไม่น่ารักเท่ากับหนวดเลย
หอมตรงเนี้ย
จะน่ารักก็เกรงใจหนวดตัวเองด้วยนะฮะ โอ้โห ถ่ายละครเรื่องอะไรครับไฟน้ำค้างครับ
เอาไปโยนใส่ห้องไว้ เดี๋ยวหาย
เดี๋ยวเอากลับไปไว้ในห้อง
กลัวหายมากเลย
คือภาค
เอาไปดิ
อืม
สอง
จับไปเลย
มันก็พัฒนาเรื่องอุปกรณ์
อืม
ใช่มันก็การทำงานมันก็ดีขึ้นแต่ว่า
เอายายไปในห้องมอนิเตอร์เร็ว
feel หนังมันก็
เรียกชื่อพี่อายหน่อยพี่อายจ๋า
ไม่ได้หนีไป
อย่าไปในห้องมอนิเตอร์เลย
เขาเรียกว่านอนอ่อย
โอ้ยเก่ง
เน้นเน้นการทำงานที่ดูดีขึ้นแค่นั้นเอง
อืม
ใช่
มีกล้อง
แมว
เริ่มมีกล้อง ใช้กล้อง DSLR มาถ่าย
นานหรือเปล่าถ่ายนานหรือเปล่าพี่ไปแค่คิวเดียว
เป็นฟิล์ม งานนี่
เธอเป็นอะไรหรือเปล่า
มาแล้ว
เนาะ
ทำไมอ่ะ
เร็วส่งรถมา
Hi eat well from Philippines.
โอเค
พี่ได้เป็นคิว
เอายังไก่
Hi how are you?
เดียว
I'm fine, thank you.
ฟิลที่เจอสระบุรี
เออนี่ไง
เนาะ เปลี่ยนน้ำเลยเนาะ
กินข้าวเผื่อด้วยนะ
ผมมาถ่ายฉาก
เอาเลย
ตอนจบได้สองแบบ
เอาเลย
คือสองแบบ
ตามนั้นเลยไต่
แบบแรกคือไม่ต้องรบกับ
เลี้ยงไต่
บอล
พี่กุ๊กกิ๊กสวัสดีครับ
คือจบไปแบบดื้อๆกับอีกอันนึงคือรบกัน
ไปเที่ยวปารีสสนุกไหมเอ่ย
ก็จนชนะบอลเลยนะ
มันทำเงินเท่าไหร่ครับโอ้ย
นิดนึงขอดูนิดนึง มีแฟนคลับชื่อหมูบอกว่าให้พี่วิทย์ค้างชื่อพี่หมูหน่อย
คลางเหรอ
อืม
อือหือ
ผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ
ยูริของหนูอยู่ในห้องนะ
หมูผู้ช่วยภูมิกับ
พี่เบนบอกว่ามาแล้ว
อืม <laughs> มันดูลำบากนะ
อีกทีอีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่ง
อ่ะอ่ะ
หมู
เอาละครับก็ คุณหมูนะครับก็คุณวิทย์นะครับให้เกียรติเรียกชื่อคุณแล้ว
กรุณาบันทึกเราไปใช้ด้วย
พอเถอะ พอเถอะ
เอาปะ